เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลรักกันมากขึ้นกว่าเดิมวันศุกร์ที่วันที่ สิบสอง เมษายน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กเข้าร่วมการแข่งขันโปโลแสดงความยินดีที่เมืองเวลลิงตัน รัฐฟลอริดาในระหว่างงานนี้ น้องชายของเจ้าชายวิลเลียมสวมชุดกีฬาระหว่างการแข่งขันโปโลการกุศล การแข่งขันกีฬาที่เจ้าชายแฮร์รี่ได้รับชัยชนะพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม หลังจากชัยชนะของเธอเมแกน มาร์เคิลได้มอบถ้วยรางวัลให้กับสามีของเธอ ต่อหน้าช่างภาพทั้งคู่มีความสุขกว่าที่เคยห่างไกลจากความขัดแย้ง ไม่ลังเลเลยที่จะแลกจูบอันเร่าร้อน พ่อแม่ของอาชีและลิลิเบตยิ้มแย้มแจ่มใสระหว่างการออกนอกบ้านที่มีแสงแดดสดใสนี้ ด้วยความยินดีที่ได้รับชัยชนะเหนือเพื่อนเก่าแก่ของเขา เจ้าชายแฮร์รี่ยิ้มกว้างในส่วนของเธอเมแกน มาร์เคิลเข้าร่วมในระหว่างงานโดยเซเรนาวิลเลียมเพื่อนของเธอเมื่อสามีของเธออยู่ในสนาม นอกจากช่างภาพแล้วยังมีกล้องอยู่ด้วยเพื่อทำให้ช่วงเวลานั้นคงอยู่ตลอดไป เพราะทั้งคู่กำลังเตรียมซีรีส์ทาง Netflix สองเรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการทำอาหารและอีกเรื่องเกี่ยวกับโปโล เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลกลับมาบน Netflix เร็วๆนี้ หลังจากปล่อยซีรีส์สารคดีเรื่องแฮร์รี่เมแกนบน Netflix ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ซัสเซ็กจะกลับมาที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในไม่ช้า บริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์ อาร์ เค เวล Production ได้ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลจะเตรียมซีรีส์ Netflix ใหม่สองเรื่องที่ตรงใจพวกเขาเป็นพิเศษ อย่างหนึ่งเกี่ยวกับการทำอาหาร และอีกอย่างเกี่ยวกับกีฬาโปโล ซึ่งเป็นกีฬาที่เจ้าชายแฮร์รี่ฝึกฝนมายาวนาน ในตอนแรกเมแกน มาร์เคิลจะเฉลิมฉลองความสุขของการทำอาหาร การทำสวนความบันเทิงและมิตรภาพ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ เมื่อเดือนที่แล้วเธอได้เปิดตัวแบรนด์ของตัวเองแล้วนั่นคือ American Riviera Orchard ซึ่งเน้นไปที่งานศิลปะบนโต๊ะและของแต่งบ้าน รายการที่สองจะถ่ายทำในระหว่างการแข่งขันโปโล ยู เอส ที่เมืองเวลลิงตัน รัฐฟลอริดาโดยจะเปิดม่านความกล้าหาญและความหลงใหลในกีฬา จับภาพผู้เล่นและทุกสิ่ง ต้องแข่งขันในระดับสูงสุด เน้นย้ำข่าวประชาสัมพันธ์ ซีรีส์ทั้งสองนี้ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการผลิตชื่อและวันที่ออกอากาศจะมีการประกาศในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า